ในตลาดเขาเพิ่งมาลงใหม่ๆเลย แล้วก็เลยสอยมาเลยหนึ่งอัน ทุกคนว่าขนมอันนี้มันคืออะไร แล้วใครเคยกินบ้าง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าขนมอันนี้มันเป็นอะไร มันคืออะไร นี่ มีหลายรสชาติเลย รสชาตินี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาชิมกัน รสชาติมะม่วง อันต่อไปนี่สีฟ้า ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ออกกรอบๆ แล้วก็ติดแข้ว ต่อไปก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวรสแอปเปิ้ล ใครรู้ว่าเป็นอะไร อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ ใครรู้ว่า ขนมตัวนี้มันชื่อว่าอะไร คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ เดี๋ยวมารีวิวใหม่อีกครั้ง บ๊ายบาย ติดแข้ว พอแล้ว